พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งมะเขือเทศ เบิ่งเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่ลาวปลูก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลูกมะเขือเทศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ อันนี้เพิ่นเก็บไปขาย ไปส่งตลาดได้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นมะเขือเทศใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นช่วงฤดูการปลูก ช่วงฤดูการปลูกมะเขือเทศ พร้อมด้วยสวน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวนแตงพี่น้อง สวนแตงเด้อนี่ แต่ว่าภาษาอีสานเรียกว่า แตงซ้าง ภาษาอีสานครับ ภาษาอีสานเรียกว่าบักแตง แตงซ้าง ว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ดูซื่อว่าเพิ่นปลูกไว้อย่างคักเลย เวอร์วังอลังการ สดสวยงดงาม โอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามปลูกแตงครับ จักหน่อยนี่ หลังจากปลูกแตงแล้วนี่ก็จะเป็นปลูกข้าวได้บัดพี่น้อง หลังจากปลูกแตงแล้ว เบิดชุดนี่ก็จะเป็นการปลูกข้าวครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวนแตง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ